สวัสดีเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และในคลิปนี้ Uncommon Studio จะกลับมาพร้อมกับเกม I Am Hero ซึ่งนี่คือเกม Action RPG บนมือถือในแนวตั้งนะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีความน่าสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ด้วยกราฟิกแอนิเมชันที่ค่อนข้างลื่นไหล แล้วก็ดีไซน์ตัวละครเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็มีสีสันสดใสด้วยนะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับตัวเกมเกมนี้กันก่อนเลย แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่องนี้แล้วเปิดการแจ้งเตือนกันได้เลยนะสำหรับเมนูแรกที่เราจะมาทำความรู้จักก็คือไอคอนอวตารด้านบนฝั่งซ้ายสุดนั่นเอง เอาล่ะแท็บเข้าไปได้เลย ในส่วนนี้ก็คือ Basic Info ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนรูปอวตารกันได้ มาเปลี่ยนชื่อกันได้ด้วยนะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเข้าไปสู่เมนูในการ setting หรือว่าการตั้งค่ากันได้ด้วยนะครับ เอาล่ะลองแท็บเข้าไปดูกันเลยนี่ไงก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าการตั้งค่าเนี่ยเราไม่สามารถปรับคุณภาพกราฟิกได้ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ยังสามารถปรับ frame rate ได้อยู่ ในเรื่องของเสียงเนี่ยสามารถเปิดปิดได้2 phase คือ Sound Effect แล้วก็เสียง Background Music ครับ เอาล่ะเรามาดูไอคอนของสมบัติด้านล่างกันบ้าง ในส่วนนี้คือร้านค้านั่นเองสำหรับเมนูร้านค้าก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ นานาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องใช้เงินจริงซื้อด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลย นอกจากนี้ยังมีของฟรีมาให้รับกันด้วย จัดการกันไปเลย โอเค ถัดมาด้านล่างนิดหน่อยรูปกล่องของขวัญคืออีเวนต์ ในส่วนนี้เราสามารถเข้ามารับของรางวัลกันได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามารับกันล่ะนี่ไงโอ้โห ได้ชิ้นส่วนตัวละครด้วยนะเนี่ยโอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลย เรามาดูที่ไอคอนฝั่งขวากันบ้างนะครับ ส่วนแรกคือ quest สำหรับในส่วนนี้นะครับผมเราก็สามารถเข้ามารับรางวัลได้เช่นเดียวกันจากการทำ quest นะครับซึ่งในเกมเกมนี้ของแจกของรางวัลจากการทำ quest เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ กดเคลมไปได้เลยนี่ไง ขอข้ามกระเป๋ากับซองจดหมายไปเลยนะครับเราจะมาดูเมนูด้านล่างกันบ้างกับ Hall of Fame ในส่วนนี้ก็คือ rank นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้เลยว่า rank หนึ่งเนี่ยเขามีแต้มเท่าไหร่กันบ้างนะ <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนของผมเนี่ยอยู่ที่ rank 12,000 <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะและสิ่งสำคัญมากๆของเกมเกมนี้นะครับคือมีโหมด AFK ด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถปล่อยเกมนี้ทิ้งไว้หรือว่าปิดเกมกันได้เลยนะครับตัวละครที่เราถือครองอยู่เนี่ยจะไปฟาร์มของโดยอัตโนมัติกันเลย และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการที่จะรับของที่ตัวละครเราฟาร์มมาเนี่ยเราก็สามารถแท็บรูปหีบสมบัติใน map กันได้เลยนะครับเอาล่ะแท็บเข้าไปเลยนี่ไงโอ้โหของที่ฟาร์มมาเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะเอาล่ะกด collect ไปได้เลยครับผมแต่ถ้าเราอยากเร่งเวลาในการฟาร์มของแล้วเราสามารถแท็บไอคอน Fast Reward ด้านล่างขวาไปได้เลยครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการเร่งเวลาล่วงหน้าไปประมาณ 2 ชั่วโมงนั่นเองนะสำหรับเมนูถัดไปที่เราจะมาดูกันนะครับคือด้านล่างฝั่งซ้ายสุดเลย ในส่วนนี้คือ store นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเข้ามาสุ่มตัวละครกันได้ด้วยนะแต่ว่าในการสุ่มหาตัวละคร 10 ตัวรวดเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้คัมภีร์10 อัน หรือไม่ก็ใช้เพชร 2,700 เม็ดนะครับซึ่งผมไม่มีผมเลยจำเป็นที่จะต้องสุ่มตัวละครให้ดูทีละตัวนะครับเอาล่ะผมจะเริ่มไปเลยนะกดแท็บ summon ไปได้เลยครับผมนี่ไงรอสักครู่เดียวเท่านั้นนะครับ อะไรเนี่ย Night Minion โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เลยเอาล่ะเราไปเริ่มสุ่มกันอีกทีนึงเลยละกันนี่ไงโอ้โห อะไรวะเนี่ยตัวนี้เหมือนจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ tap การ์ดไปแล้วแล้วก็ได้ตัวอะไรมาเนี่ยโอ้โหตัวนี้ท่าทางโหดใช้ได้เลยนะแล้วก็น่าจะเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวจัดการกันไปเลยตอนนี้ tap ไปที่การ์ดแล้วรอสักครู่เดียวเท่านั้นนี่ไงไอตัวนี้เหมือนจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้เหมือนมีอยู่แล้วนะครับก็โอเคอยู่นะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวแหละและตัวสุดท้ายที่ผมจะมาสุ่มในคลิปนี้จะเป็นตัวไหนเรามาดูกันเลยดีกว่านี่ไงอุ้ยมนุษย์หมาป่าอู้โคตรเท่เลยอะนอกจากการสุ่มหาตัวละครนะครับเรายังสามารถซื้อชิ้นส่วนในการอัปเกรดโดยใช้เพชรในเกมหรือแม้กระทั่งซื้อไอเทมอื่นโดยการใช้เหรียญทองได้ด้วยครับเอาล่ะและเมื่อได้ตัวละครมาแล้วก็ถึงเวลาในการอัปเกรดตัวละครแท็บไปที่เมนูฮีโร่ด้านล่างกันได้เลยครับสำหรับตัวละครที่เราต้องการอัปเกรดเราสามารถกด level up ไปได้เลยนี่ไงก็จะประมาณนี้เลยนะและเมื่อเราอัปเกรดจนถึงจุด limit แล้วเนี่ยเราก็สามารถ tap level up ได้อยู่ดีครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนี่ไงกดเข้าไปได้เลย ก็จะประมาณนี้เลยนะและเรายังสามารถอัปเกรดต่อขึ้นไปได้อีกโดยใช้ทรัพยากรในเกมเพิ่มเติมนั่นเองสังเกตไอคอนส่วนบนด้านข้างตัวละครกันบ้างนั่นคือเกียร์ในส่วนนี้นะครับเราสามารถ tap เข้าไปเพื่อที่จะสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนานาให้กับตัวละครของเรากันได้เลยหลังจากสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆนานาแล้วเนี่ยตัวละครของเราก็จะมี stat เพิ่มขึ้นนั่นเองครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะสวมใส่อัตโนมัติเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับกด Equip Gear ไปได้เลยนี่ไง เรียบร้อยกันไปแล้วนะสำหรับเรื่องของ skill ตัวละครเราสามารถ tap ที่ไอคอน skill เพื่อเข้ามาดูรายละเอียด skill ตัวละครกันได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเอาล่ะเมื่อเราอัปเกรดตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาผจญภัยแล้วล่ะครับ tap ที่เมนูแคมเปญกันได้เลยก่อนการเริ่มต้นต่อสู้เราสามารถจัดทัพจัดทีมจัดตัวละครกันก่อนได้นะสำหรับตัวแรกนะครับผมก็จะขึ้นมาอยู่แถวแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนเป็นตัวโจมตีระยะไกลเนี่ยควรจะเอาไว้อยู่แถวหลังนะครับเอาล่ะผมจะเลือกตัวละครสายแทงสาย fighter เนี่ยเอามาไว้ด้านหน้ากันให้หมดไปเลยนะนี่ไงก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครที่เหลือนะครับไปอยู่ข้างหลังกันโลดและเมื่อเราจัดทัพจัดทีมเสร็จแล้วก็กด battle ไปได้เลยครับนี่ไงมากันเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะนี่ไงโอ้โห จัดการกันเข้าไปเลยจัดการกันเข้าไปเลยนี่ไงเป็นยังไงโอ้โห ยังไงล่ะมาดิมาดินี่คือผลของการอัปเกรดตัวละครนะครับสามารถจบได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเรามาดูแมตช์ถัดไปกันบ้างนะครับนี่ไง ยังไงล่ะคราวนี้ยังไงล่ะเอาอะไรมายิงเอาอะไรมายิงผมเอาอะไรมายิงผมเราสามารถดูได้ด้วยนะครับว่าตัวละครไหนแพ้ทางตัวละครไหนเพื่อเป็นประโยชน์ในการจัดทัพของเราอะนะจะรออะไรล่ะครับมาลุยกันต่อมาลุยกันต่อเลยนี่ไงเป็นยังไงล่ะนี่ไงเรียบร้อยกันยังอีกเหรอยังอีกเหรอจัดการกันไปเลยเป็นยังไงล่ะเรียบร้อยกันไปแล้วนะโอ้โห จบด่านหนึ่งเนี่ยจบได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเอาล่ะมาลุยกันต่อมาลุยกันต่อเลยเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงโอ้โหมนุษย์หมาป่าผมชอบมากเลยนะผมชอบมากเลยนะผมชอบมากเลยเป็นยังไงล่ะมาดิข้างหน้าข้างหน้าเป็นยังไงเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะอ้าวคราวนี้มีนกระเบิดมีนกระเบิดด้วยมันระเบิดผมแล้วครับมันระเบิดผมแล้วแต่ผมยังรอดผมยังรอดนี่ไงดันทะลึ่งอัปเกรดตัวละครเยอะเกินไปหน่อยขอโทษทีนะเรียบร้อยกันไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับ มาดิมาดิมาดินี่ไงเป็นยังไงล่ะมาเลยครับผมมาเลยครับมาเลยเป็นยังไงล่ะมาเลยไม่กลัวครับผมนี่ไงข้างหน้าเป็นยังไงข้างหน้าเป็นยังไงเรียบร้อยกันไปแล้ว ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเครื่องยิงหินด้วยนะมีเครื่องยิงหินใช่ไหมมีเครื่องยิงหินใช่ไหมเรียบร้อยกันไปเลยนะและนี่คือ Battle Mode ของเกมเกมนี้นะครับเราจะลองไปดูเมนูอื่นกันบ้างนั่นคือ Fortress สำหรับในส่วนนี้คือ dungeon ในการต่อสู้นั่นเองนะซึ่งเราสามารถเข้ามา set up ทีมแล้วก็มาฟาร์มของกันได้เลยในนี้นะครับมาดิมาดิมาเลยเป็นยังไงล่ะครับเป็นยังไงล่ะตัวละครผมมีเลเวล1ด้วยนะต้องระวังไว้สักหน่อยแต่ว่าผมมีเลเวล40กันด้วยนี่สิไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกครับไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกอ้าวเหมือนจะยืดเยื้อนะครับผมเหมือนจะยืดเยื้อเหมือนจะยืดเยื้อใช่ไหมใช่ไหมล่ะเป็นยังไงล่ะเรียบร้อยกันไปแล้วโอ้โห <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะและนี่คือเกม I Am Hero เกม Action Idle RPG ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยเกมหนึ่งนะครับ เพราะว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างดูสดใสแล้วก็สวยงามมากๆด้วย อีกทั้งยังมีความลื่นไหลพอสมควรเลยทีเดียว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องขอเตือนก่อนนะครับ เกมเกมนี้ณขณะนี้เนี่ยยังมีบั๊กอยู่บางประการอยู่นะ และในอนาคตผมคิดว่าบั๊กเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไขกันอยู่แล้วนะเอาล่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้กันบ้าง คิดยังไงกับคลิปของเราสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย เพื่อที่เราจะเอาไปปรับปรุงคุณภาพคลิปของเราให้มันได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับและสำหรับข้อมูลที่เราเอามานำเสนอหากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าหากว่าใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่องนี้พร้อมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้ Uncommon Studio ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมนี้ สวัสดีครับผม